ทำดีๆจะเอาไหม จะเอาไหมมาเร็ว มา แม่มาซื้อให้พี่ออมเล็ตคนเดียวนะ ฮะโอเคปะ
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ เฌอเบ็ทวันนี้แม่อูจะพาเฌอเบ็ทไปดูปิกาจูกัน โอเคไหมพาแม่อูไปดูหน่อยได้ไหมไป ในระหว่างรอพี่ออมเล็ตกับพ่อเอ็ดนะเราไปดูปิกาจูกันดีกว่าลูกไปไป ปิกาจูอยู่ตรงไหนเฌอเบ็ทรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนคะ ไม่ใช่ อันนี้สิวาเนียนลูก ปิกาจูอยู่แถวนี้ค่ะมานี่ค่ะลูก
ไม่ใช่หนูแก้หมาม้าหนูไม่ใช่หนูแก้หมาม้า
ไป
หนูรู้ว่าจะทำ
เฌอเบ็ทจำได้ไหมว่าปิกาจูอยู่ตรงไหนลูก เฌอเบ็ทปิกาจูเนี่ยพี่ออมเล็ตเขาชอบไม่ใช่เหรอ
หนูชอบ
หนูจะชอบตามพี่ออมเล็ตได้ยังไงอะคะ
เจ็บเพราะว่าผมไม่มีอีมุยอ่ะ
อีมุยแม่อูเห็นอยู่นะไปแล้วมั้งลูก
ไม่ใช่อันนี้
อ๋ออันนี้เขาบอกว่าพ่อเอ็มบอกว่ามันเป็นอีมุยภาค2นะ
ไม่ใช่หนูไม่เอา
เอาไหมเอาไหมแล้วทำไมต้องโยนด้วยอะลูก เอาไหมสรุปเอาไหม แล้วถ้าโปเกมอนเฌอเบ็ทเอาไหม เอาหรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นอีมุยอ่ะ
ไม่เอาเหรอ เดี๋ยวแม่อูอ่ะจะซื้อให้พี่ออมเล็ตนะอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้พี่ออมเล็ตเขามีแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวแม่อูจะซื้อให้เขาอีกตัวหนึ่งให้เขานอนกอด
ไม่เอา
ไม่แต่ของเฌอเบ็ทไม่ได้ชอบโปเกมอนเนี่ยลูก
หนูชอบอีมุย
นี่
แต่มันไม่มีอีมุยหนูเฉย
ไม่ใช่อีมุย นี่ไงลูกอีมุยอยู่นี่
ไม่ใช่มันเป็นอีมุยชอบโฉมไม่สวย
ภาค2ก็สวยเหมือนกันลูก
ไม่สวย
หน้าตาสวยเหมือนกันนะ
ไม่สวย
เนี่ยตัวนี้น่ารักมากเลยนะเพื่อนๆไม่น่ารัก
ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรมาม่าไม่ได้ซื้อให้ลูกนี่ ว่าจะซื้อให้พี่ออมเล็ตคนเดียวไปไหนมาลูก เป็นไรกะ
ไปที่
เนี่ยเดี๋ยวแม่อูจะดูนะจะอ่านนะว่ามันชื่อตัวอะไร ว่ามันใช่อีมุยหรือเปล่า จะเอาอะไรคะ พูดมาให้หน่อยว่าหนูจะเอาอะไร
ไม่หนูจะไปดูก่อนว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะไปอะไร
อ้าว
หนูจะไปดูก่อนจะเอาปิกาจู
อะไรงง
อาพูดแบบ
สรุปเฌอเบ็ทจะเอาอะไรจะเอาโปเกมอนเหรอ
เอาโปเกมอนปิกาจู
แล้วถ้าเกิดพี่ออมเล็ตเขาบอกว่าเฌอเบ็ทอะชอบตามเขาอย่างเงี้ย ทำไงอะ
หนูจะเอาอะไร
เฌอเบ็ทเอาตัวอื่นได้ไหมอะ
หนูจะเอาตัวอะไรไม่มีอะไรตัวนี้ไม่ไหน
เอาอีมุยได้ไหมอีมุยอะ
ไม่มีอีมุย
กันที่แม่อูบอกไง
ไม่มีอีมุย
ก็นี่ไงตัวเนี้ย
ไม่มีอีมุย
เนี่ยอีมุยตัวเนี้ย
ไม่มีอีมุย
เนี่ ยอี มุยตัวเนี้ยใช่ไหม
ไม่มีอีมุย
พ่อเอ็มบอกว่ามันเป็นอีมุยภาค2
ไม่มีอีมุย
นี่นะเฌอเบ็ท
ไม่มีอี
กวนประสาทแบบนี้นะ
ไม่มี
เดี๋ยวซื้อให้ออมเล็ตคนเดียวดีกว่า
Okay.
โอ๊ย
แม่อูจะซื้อให้ออมเล็ตไปนอนกอด ไม่ให้เฌอเบ็ทหรอกเพราะว่าเฌอเบ็ทอะดื้อ เนี่ยมันเปื้อนนะเฌอเบ็ทนั่งแบบเนี้ย ฮะหนูลุกได้ไหมลุกยืนก่อนเร็ว มาลุกเร็ว จะซื้อโปเกมอนไปฝากพี่ออมเล็ตดีกว่า ทำดีๆจะเอาไหม จะเอาไหมมาเร็ว มา แม่มาซื้อให้พี่ออมเล็ตคนเดียวนะ ฮะโอเคป่ะ ไม่หนูจะเอาไหมแม่อุถามหนูก็ไม่เอาหนูจะเอาอะไรเอาอะไร
โอ้ยหนูเอามาอื่นอีก
อันนี้เนี่ยอ่ะ380 บาท
หนูจะเอาพี่
เอาไหม
เอาพี่ก็จู ตัดมาโยนอ่ะ
ป๊าจะซื้อไปให้พี่ออมเล็ต ไปถือมาเร็วไปจ่ายตังค์กัน ค่ะ คนหงุดหงิดนะคะหงุดหงิด ไปจ่ายตังค์กัน
โม
เฌอเบ็ทเป็นไรลูก ออมเล็ตออมเล็ตซื้ออะไรมา
ออมเล็ตซื้อมา นี่
มาให้เชอร์เบต
ไปให้เฌอเบ็ทดูให้เฌอเบ็ทดูหน่อยได้ไหม
ปลาคอ ไม่ให้ดูหรอกหนูต้องเอาอะไรมาแลกพี่ออมเล็ตบ้างดิ
ไหนดูที่มีอะไรบ้าง
หนูมีอะไรให้พี่ออมเล็ต
นี่ นี่
ไม่ได้ครับมาซื้อให้พี่ออมเล็ตมาเซอร์ไพรส์พี่ออมเล็ต
นี่ดู
แม่อูซื้อมาเซอร์ไพรส์พี่ออมเล็ต
นี่มีสองชุดเลยนี่
อุ้ยซื้อให้พี่ออมเล็ตเหรอพ่อเอ็ม
ซื้ออันนี้ให้ออมเล็ตอันนี้ให้
มีอะไรให้พี่
อันนี้ว่าจะให้เชเบตแต่เชเบตร้องไห้ไม่อยากให้ละ
หนูมีอะไรให้พี่ออมเล็ตด้วย
อุ้ยข้าวเหนียว
หนูมีให้พี่ออมเล็ตแบบน่ารักน่ารักเลย
นี่ออมเล็ตแม่อูซื้ออะไรให้ออมเล็ตด้วย
ออมเล็ต ออมเล็ต แม่ว่าซื้ออะไรให้อีกแล้วเนี่ยออมเล็ต
ออมเล็ตไม่สนใจแม่อูเลยอะดูดิ
แม่ว่าซื้ออะไรให้อ่ะ
คะ
พ่อเอ็มดึงออกมาหน่อย
โอ้ยโอนาซ่าออมเล็ตนี่ โอ้
พี่กระจือ
ของน้องเชเบตพ่อเอ็มก็ซื้อมาให้เหมือนกันไม่ต้องเสียใจ นี่อันนี้ให้น้องเชเบต น้องพี่ออมเล็ตมีน้องเชเบตแล้วก็มีคู่ให้ด้วยนี่
เอาไหม
ให้มีคู่แบบเติม
เสียใจนะเสียใจ
ปกติน้องเชเบตเขาเล่นไม่เป็นแต่เมื่อกี้เขาไปลองเล่นมาแล้วนะครับ
เหรอเฌอเบ็ทชอบไหม
เชเบตชอบไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวค่อย
ไม่มีอีมูแต่หนูอยากได้อีมูหญิงน้ำตาล
เอาอันนี้ปิกาจูอ่ะแม่อุ้มไม่ซื้อให้อีมุยให้น้องเชเบตบ้างอ่ะ
ไม่ใช่พ่อเอ็มจริงอ่ะแม่อูซื้อตัวนี้มาให้น้องเฌอเบ็ทนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเหรออ๋อ
ไม่ใช่ของออมเล็ตนะลูก
ออมเล็ตมีแล้วเนาะ
ออมเล็ตมีแล้วให้น้องนะโอเคไหม
อันนี้ให้น้องบ้างเนาะ เอา
ไปละเสียใจเหมือนเดิม
เขาชอบตัวนี้อ่ะไปซื้อเหมือนกันทำไม
เอ้าพี่ออมเล็ตเขามีแล้วอ่ะ
แต่เขามีหลายตัวมากแล้วออมเล็ตอ่ะ
ใช่อะอะไรก็ออมเล็ตก็ได้เยอะคนเดียวนะอันนี้ให้น้องเฌอเบ็ทโอเคไหม
อันนี้ให้น้องเชเบตบ้างโอเคนะ
เอาปะหรือว่าจะให้พี่ออมเล็ต
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมขอบคุณค่ะหรือยัง
เอา แม่อูก็ไปซื้อของที่พี่ออมเล็ตชอบให้ทำไมอ่ะ
ไม่แบบคือเขาแย่งกับเชอร์เบตไงเพราะว่าเพื่อนๆอ่ะเขาบอกว่าทำไมของพี่ออมเล็ตแล้วทำไมต้องให้เชอร์เบตแย่งอ่ะคืนเขาไปสิอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่อูก็เลยซื้อคลิปเนี้ยแม่อูก็เลยซื้อให้เชอร์เบตบ้างไหนเชอร์เบตหันหน้ามาลูก
ใช่ใช่ในช่องเชเบตอ่ะ ใช่ใช่ แต่เชเบตเขาชอบอีมุยนะจริงๆอ่ะ
แต่อีมุยมันไม่มีไงพ่อเอ็มเดี๋ยวไปเราไปดูออมเล็ตดีกว่าว่าเขาอยู่ไหน
เออ แม่ออมเล็ตเสียใจแล้ว
ออมเล็ต ออมเล็ตหมุนวิ่งไปนู่นแล้วนะคะ แม่อูไปตามหาออมเล็ต ที่บ้านเขามีเยอะแยะแล้วนะเพื่อนๆอย่ามาว่าแม่อูนะ โอเคไหมออมเล็ตโอเคไหมลูกหันหน้ามาหันหน้ามาก่อนเร็วเรามาคุยกัน หันหน้าก่อนมาคุยกัน ออมเล็ตโอเคไหม หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา ออมเล็ตโอเคไหม
เออ
ออมเล็ตหัดตั้งใจ
ออมเล็ตออมเล็ตก็ได้ตั้งหลายตัวแล้วไม่เห็นเป็นไร
เมื่อกี้พ่อเอ็มซื้อของเล่นให้แล้วอันนี้ให้น้องบ้าง
พ่อเอ็มก็ซื้อให้ทั้งคู่แหละ
ไม่ที่บ้านออมเล็ตมีตุ๊กตา
ไม่ใช่ออมเล็ตเขาไม่ได้นี้แต่เขาแบบว่าไม่อยากให้น้องมาชอบเหมือนเขาใช่ไหมใช่ไหมไม่อยากให้น้องมาชอบพิกาจูเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
อ๋องี่เง่าแล้ว ก็เล่นด้วยกันแหละเนาะ
ไม่ออมเล็ตมานี่ก่อนออมเล็ตฟังแม่อุนะ ฟังมองกล้องฟังมองกล้อง
ออมเล็ต
เนี่ยเราดูออมเล็ตนะ เวลาน้องแย่งออมเล็ตไม่เคยให้น้องเล่นด้วยเลยนะ ถ้าออมเล็ตให้น้องเล่นด้วยสักนิดนึงนะแม่อูก็จะให้แบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวน้องเชเบตเขาจะไม่ให้ออมเล็ตเล่นด้วยแล้วนะ
ก็หมาหมา
ทำไมหมามาทำไม หันหน้ามาเร็วมาเร็วจะได้กลับบ้าน ออมเล็ตโอเคไหม
ออกก่อน
ออมเล็ตออมเล็ตฟัง ออมเล็ตฟัง ออมเล็ตหยุดเสียใจเพราะว่าป๊าป๊าซื้ออะคอบิทให้เรียบร้อยแล้วโอเคไหม โอเคนะไปพ่อแอมเรากลับบ้านดีกว่าเนาะ น้องเชเบต เป็นไงบ้างหนูได้ปิกาจูแล้วหนูโอเคไหม
ดีใจค่ะ
หันหน้ามาค่ะหันหน้ามา หนูโอเคไหม
ดีใจไหมดีใจ
หนูจะไม่แย่งพี่แล้วใช่ไหม
ไม่แย่งแล้วค่ะ
โอเคมาฝากกดไลค์เร็วฝากก่อน
บ๊ายบายก่อนฝากกดไลค์หน่อย
ฝากอะไรคะพูดด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บ